ที่แน่ๆเจอแล้วอย่างหนึ่งเลยคือลมนะ ดูดิ อุปสรรคหลักๆของคนตีเหยื่อปลอมน่าจะรู้ดีนะครับ ว่าลมเนี่ยทำให้การส่งเหยื่อ ไปที่เป้าหมายนะมันยาก โอเคครับ ไปดูกันดีกว่า จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ สายแล้วด้วย สวย น่ากัดมากเลยวะ ดูมันขยับนะ แต่มันไม่กัด กัดไม่โดน กัดไม่โดน ไม้นี้แหละ นี่ไง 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 ยาวมากอ่ะ โทฟี่ของวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ วันนี้มาแว้น ตีปลาช่อนข้างทางนะครับ ช่วงนี้ก็ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มเยอะแล้ว แต่ช่วงนี้มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างน้ำจะน้อยก็ไม่น้อยนะครับ จะเยอะก็ไม่เยอะมันเลยแบบ จะท่วมยากก็ไม่ท่วมอ่ะ มันทำให้ปลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกัดยากนะครับ ต้องไปเจอแหล่งแล้วก็เจอหลุมจริงๆนะ วันนี้ผมก็เลยแวะมาเช็คแถวแถวห้องก่อน แล้วก็จะไปโซนบ้านสร้างปราจีน แล้วก็ได้ไปทางนครนายกไปนู่นเลยครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แทงออฟฟิน แปดสิบเจ็ด ครับ ยักษ์ฟิน พี สาม นะที่ผมใส่ ก็เป็นเซ็ตประจำแต่รอกเปลี่ยนเป็น อัลฟานะครับ R Edition ขานะ นานๆก็ใช้ทีเหมือนกันตัวนี้ โอเคครับ ไปตามดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ที่แน่ๆเจอแล้วอย่างหนึ่งเลยคือลมนะ ดูดิ อุปสรรคหลักๆของคนตีเหยื่อปลอมน่าจะรู้ดีนะครับ ว่าลมเนี่ยทำให้การส่งเหยื่อ ไปที่เป้าหมายนะมันยาก โอเคครับ ไปดูกันดีกว่า จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ สายแล้วด้วย สวย น่าโดนมาก กัดไม่โดนกัดไม่โดน นี่ไงนี่ไงโอ้โหหลุดตัวเล็ก อือหือ ต้องเอาแนวร่มๆว่ะ ทุกคน นี่ ขายผักบุ้งเอาหมดเลย สวย น่ากัดมากเลยว่ะ ดูมันขยับนะแต่มันไม่กัด แต่มันไม่กัด แต่มันไม่กัด นี่ไงนี่ไงตัวแรก แล้วทุกคน บอกแล้วว่าหน้ามีนะโอ้โห ไซส์ปลา ลอยมาเลย มาแล้วครับตัวแรก วัดกระเด็นมาเลยนะครับไมยราบนะ แล้วก็ แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี สามครับตัวแรกมาประมาณเจ็ดโมงแล้ว ออกมาสายนะวันนี้ แต่ยังพอหาตัวได้ไปหากันต่อ เฮ้ย ปลาอะไรวะ ตัวใหญ่ด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่กัดว่ะ อุ้ยน้ำใสอะ ใส่เอาทีดิ ไม้นี้แหละ นี่ไงไงวะหลุด เย้ย นี่ไง โอ้โห อ่ะโอ้โห หลายตัวนะ สวยว่ะตัวนี้ มาแล้วตัวที่สองนะครับหลังจากที่หลุด ไปสองสามตัวนะ มาแล้วใสสวยด้วย ไมยราบครับ แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี สามไปหากันต่อ ก็คือหมายแบบนี้มันไม่สามารถตี overhead ได้นะครับเพราะว่ามันติดสายไฟเพื่อนๆเห็นไหมข้างบนเนี่ย เราก็ต้อง flip ไปก็คือหาวิธีเราก็ ตั้งคันอย่างนี้ให้มันกระแทกกับแขนนะครับมันก็จะไป อย่างนี้ก็ได้ แรกๆก็จะจะพุ่งหน่อย ฝึกบ่อยๆแล้วก็ ชำนาญเองนะครับ แต่ส่วนมากหมายข้างทางมันไม่ค่อยจะเจอหรอกครับอย่างนี้ เมื่อเราไปตีแล้วแบบมันเจอแบบ เห็นไหมมันพุ่งไปอย่างนี้ จะสโลว์ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าฟลิปนี่มันง่ายดี ระยะก็ประมาณนี้แหละครับ ห้าเมตร สิบเมตรโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับหมายแบบนี้ เพราะหมายปกติส่วนมากก็ อย่างมากถ้าเจอก็จะจะตีแบบ side cast อะไรอย่างเงี้ย overhead มันก็ยังตีได้ปกติอะ น่ากัดมากเลยวะ โอ้โห ตัวปลา โอ้ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ย โอ้ เวรของกรรมเอ้ย มากัดยังไงวะเนี่ย <laughs> เงื่อนดูดิครับ <laughs> เข้าคันเบ็ดไหมคิดว่า อ๋อ สูสีแล้วว่ะ ดูดิ ไมยราบครับ แค่นี้ก็ยังไม่รอดนะ ไป หากันต่อเดี๋ยวปล่อยดีกว่า เล็กเกิน ไป มันมีตัวดันน้ำตาม ใช่ไหม กูคิดไปเองวะ บุ้ม ตรงนี้โดดกัดประจำ กัดแล้วนะครับ อือ นี่โอ้โหมุด อืมฟองท่วมเลย อ๋อ คลองนี้มีชะโดนะครับผมเคยมา ทำขาดไว้ที่นี่ด้วย จะลองหาเหยื่อเล่นดู ก็จะเป็นเหยื่อพวกแบบ skipping นี่แหละครับ skip เข้าไปใต้นี่ โดนฝนไป สามสี่ วันนะ ลองไล่ skip โซนนี้ดูแต่มันน่ามีนะ น่ามีจะจัดเลยว่ะซุ้มอย่างงี้ โซ่ กองนี้น่าเข้ามากัดลังมากเลยตรงนี้ ส่งแล้วนะเมื่อกี้ ไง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  สวยด้วย โอ้โห ไซโล คนดูดิ โอ้ยตัวนี้ ดูนะ มาแล้วครับตัวนี้โอ้โห ทุกคนดูดิ trophy ของวันนี้เลย ดู สุดยอดอะยาวมากโลกว่าแน่ๆครับไมยราบ ตีขึ้นตลิ่งฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เคาะลง ริมตลิ่งเบาๆนะครับซัดเข้าไปเต็มๆสุดยอดอะไซโล โลกว่าด้วยแหละ ยาวมากอะ trophy ของวันนี้ สุดยอดครับแน่นๆเลยเมื่อกี้ แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี อี สาม ไซส์นี้ก็เหลือๆครับข้างทางไว้ใจได้ สุดยอดไปตามกันต่อ โอเคครับคลิปนี้ก็หมดเวลาแค่นี้ครับผมต้องไปทำธุระต่อนะ ผลสรุปวันนี้ก็ โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็โดน ปลาช่อนใหญ่นะครับถือว่าเป็น trophy ที่สี่หรือห้าของปีนี้เลยนะสำหรับปลาช่อนนะ ก็น่าจะประมาณโลกว่าๆได้เลย วันนี้ ก็เป็นเซตนี้เหมือนเดิมครับที่ทุกคนคุ้นเคยนะ แทงออฟฟินครับแปดสิบเจ็ดยักษ์ฟิน พี สาม นะครับวันนี้ที่ใช้ ด้วย สภาพน้ำที่ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำใหม่นะครับเลยต้องใช้เหยื่อที่มันตัวเล็กเพื่อลดอาการระแวงของปลานะวันนี้ใช้เป็นไมยราบ ก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับข้างทางเซตนี้ก็ เพลินๆครับตีได้ทั้งวันแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับและนี่คือ four Story ครับ